วันนี้ จะมา เปลี่ยนสายพานไล่เม็ดใหม่ อันนี้จะเป็นชามเดิมนะ ชามเดิมเลยขูดมือ แล้วก็ ปาดองศาหน้าชามไปแล้ว ก็ปาดคีบออกครึ่งหนึ่ง เพื่อให้มันเบามั้งไม่รู้เหมือนกัน ส่วนชามใบพัดก็จะเป็นชามเดิม ไม่ได้ปาดอะไรเลยเดิมๆเลย ส่วนเม็ดที่จะไล่ก็ เป็นเม็ด มีโอ 10 กรัม 3 เม็ด แล้วก็เม็ดวาชิ 9 กรัม น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ 57.5 57.68 ประมาณนี้ ต่อมาเรื่องของไอ้นี่เลย เป็นปัญหามาก การเรียงเม็ด ส่วนมากคนชอบเรียงหนักซ้ายเบาขวาถูกปะ ยกตัวอย่างดู หนักซ้ายนี่คือเม็ด10 กรัมนะ หนักซ้าย นี่9 กรัม เบาขวา หนักซ้ายเบา หนักซ้ายเบาขวาถูกไหม หนักซ้ายเบาขวา เนี่ยหนักซ้ายเบาขวา แต่เวลาชามใบชามมันหมุนน่ะ มันหมุนไปข้างหน้าถูกปะมันจะหมุนอย่างนี้ ปึ๊บ ก็คือเม็ดเบาจะนำเลย ซึ่ง มันจะได้ต้นถูกปะ คือแบบ ต้นจะจัดอะ แต่ในความคิดผมผมว่ามันปลายมันไม่ไหลหรอก ส่วนคนชอบพูดว่า ให้เม็ดต้นนำไปก่อนแล้วปลาย พอบิดแรงๆปุ๊บปลายจะวิ่งตามมาทัน มัน ในความคิดของผมเลยนะ มันเป็นไปได้หรอ ที่ มันจะตามมาทัน ยิ่งชาหมุนเร็วต้นมันเม็ดเบามันยิ่งหมุนไปเร็วกว่าปะ อันนี้ ผมไม่รู้หรอกแต่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแต่ผมว่าใส่แล้วมันเหมือนรอบเครื่องมันสูงบิด ซ้อนสองบิดไม่ค่อยออก ผมจะใส่เป็น เบาซ้ายหนักขวา จะใส่นี่นะ นี่คือเม็ด 9,000 นะใส่เข้าไปเลย หนักปุ๊บ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย ตามทฤษฎีเลย ปุ๊บเม็ดหนักมัน ก็ต้องหมุนถูกปะ เม็ดเบามันจะตามมาแต่พอ มันยิ่งหมุนเร็วปุ๊บ มันก็จะทำให้เม็ดที่เบากว่าเนี่ยตามขึ้นมาได้เสมอกันถูกไหม จะทำให้ ต้นกลางท้ายแบบ เดินเรียบอะคือไม่กระชากแล้วแบบท้ายเดินลึกกว่าปะ ในความคิดส่วนตัวเลย แต่เวลาผมใส่แบบเนี้ยผมว่าแม่ง บิดโคตรดีเลยแบบคือแบบกลางท้ายนี่แบบ ไหล พวบพวบพวบเลยเนี่ย ก็ ลองดูดิ ส่วนมาก รถเดิมๆทำไมรถเดิมๆศูนย์เขายังใส่เม็ดเบอร์เดียวกันมา6เม็ดได้เลย ทำไมเวลาเราไปเปลี่ยนเม็ดเนี้ยช่างจะต้องเรียงหนักซ้ายเบาขวาเสมอไปวะ ไม่เกี่ยวลองดูลองใส่แบบนี้ดูแล้วจะรู้เลย รู้เลยอ่ะจากที่วิ่ง120อ่ะ ไป105เลยอ่ะ105นะ